ลิ้นกูพันไปหมดแล้วสมองกูก็ไปวันนี้กูก็เบลอเอ้ย วันนี้ก็เติมไปเยอะ ซ้ำอีกแล้วอะ ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำแล้วก็รีไปเลยปะ ฮัล โหล
You'll start from the saved point.
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะครับแล้วก็คลิปนี้นะฮะมันเป็นอะไรที่ผมคำนวณมาถูกเปล่าวะ อันนี้ผมจะได้ 4-5 ดาวกี่ใบนะ ผมจะกด 5 ดาวการันตีได้ 2 ใบไหมนะ <laughs> ผมว่าได้นะ นี่มี 191 ใบใช่ป่ะ 22 ใบได้ 1 ใบใช่ไหม 7 2 14 ก็ กด 160 กว่าใบอ่ะมันจะได้ 4-5 ดาว 3 ใบใช่ป่ะ 3 ใบนี่เป็น 8 ใบ มีอยู่แล้ว 5 นี่ไง 5 เป็น 8 7 3 3 7 21 3 8 24 8 เอ๊ะ 16 เกินมาใบหนึ่งเลยเหรอ เอ๊ะ ผมว่ามันพอดีพอดีนะแล้วตอนนี้เราอยู่ในดันเจียนนะฮะเอาเป็นว่า
You'll start from the saved point.
เราจะมากาชาแสงมืดกัน เราเรียกว่ารอบนี้คือ การันตี 5 ดาว 2 ครั้งครับ 2 ครั้งครับในคลิปเดียว 2 ครั้ง มาดูกันนะว่าจะมีออกก่อนการันตีไหมแล้วมันจะซ้ำอีกไหมฮะหลังจากที่ผมซ้ำมาแล้ว 4 ตัวติด ไม่เคยซ้ำเลยนะ ซ้ำทีกูซ้ำ4 ตัวติดไปเลย มาใบแรกครับ 4-5 ดาวเดี๋ยวไป 3 ดาวอีกนะ อุ้ย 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 และบอกเลยว่าการกดในดันนั้น ไม่ work ว่ะ 4-5 ดาวใบที่ 5 ครับ 5 ใบรวดครับเกลือ เกลือ เกลือล้วนเลย เกลือล้วนเลย ทดลองครับ กดในดัน <laughs> อย่าหาทำครับ อย่าหาทำ นะ อย่าหาทำเลยทีเดียวมากดในดงในดันเนี่ยฮะ อุ้ย ไปมา นั่งบ่อของจริง น่าจะได้อีกสัก10 ใบอ่ะ เอาดิ วันนี้เอา buff โหดไปเลย เอา damage หนักๆเห็นไหมเอา damage หนักๆแล้วก็ถือกระทาครับธาตุแสงครับโอ้ย buff ไปดิ โอ้โห เอาสิเอาไปสิเอาไปสิ3-5 ดาวซะหน่อย เดี๋ยวกดอันนี้ต่อดีกว่า เพราะว่ามันยังไม่ออกอะดิ6 7 8 8ใบติดยังไม่ออก 9ใบเนี้ยมันต้องออกแบบวะ 10% น่ะ 10% นะเว้ย โอ้เชี่ย แต่ว่ามันคือ 10% ไงนี่เปิดคลิปแบบหัวร้อนแล้วนะ <laughs> วันหลังจะไม่เปิดคลิปด้วยการกด scroll ดีๆนะกด scroll 3-5 ดาวดีแล้ว มันมาเดือดตั้งแต่ต้นคลิป <laughs> ไม่พาอีกเหรอ ถามจริงนี่16แล้วนะ17แล้วนะ17แล้วนะ นะ จะ5ดาว2ใบแล้วนะ ไม่ออกอีกอ่ะ ไอ้บ้า3ดาวนี่กดรัวๆเลย เดี๋ยวถ้าได้มันก็จะมีคำพูดขึ้นกลางจอเองแต่เมื่อกี้คือ10สมองเบลอเลยทีนี้10กว่าใบไม่มี5ดาว ไม่ใช่10กว่าใบ แสงมืด 4-5 ใบเอ้ย 4-5 ดาวนะฮะ แสงมืดนะฮะ scroll แสงมืด 4-5 ดาวนะฮะ10กว่าใบครับดองมาอย่างนาน มึงไม่ออกสักตัวเลยเหรอ เต็งเป็ด กะว่าน่าจะได้สักตัวนะก่อนการันตีอะไรเงี้ย มึงเอายับเลย นะนี่ขาดผมขาดเท่าไหร่2ใบนะอีกใบหนึ่งมา โอ้แล้วเนี่ย กดเป็นร้อยก็ไม่ออกสักตัว เรทเกมนี้มันยังไงวะ ฮะ เสมอต้นเสมอปลาย คือจริงๆตั้งแต่เข้า ช่วงแบบต้นปีพอเลยต้นปีมานี่แบบ รู้สึกกาชาได้ตัวไม่ดีจากเกม นี้เลยเกม Summoner เนี่ยฮะ พี่คอมทูอัสเขาเล่นเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ เฮ้ยลิ้นกูพันไปหมดแล้วสมองกูก็ไปวันนี้กูก็เบลอเอ้ย วันนี้ก็เติมไปเยอะ ซ้ำอีกแล้วอะ ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำแล้วก็รีไปเลยปะ เดี๋ยว ถ้าซ้ำหลายๆตัว น่าคอนเทนต์ไหมล่ะถ้าซ้ำหลายๆตัวคอนเทนต์ปะล่ะคอนเทนต์ปะล่ะ น่า มานิ่งๆไม่มีคำพูดเพราะตัวมันซ้ำมานิ่งๆไม่มีคำพูดเพราะตัวมันซ้ำ ใช้กดเมาส์รัวแล้วฮะ เมื่อย กูเมื่อยนิ้วชี้กด F รัวๆมายัง อีกตัวจะมาหรือยังอีกตัวจะมาหรือยัง อีกตัวจะมาหรือยังช่วยมาอีกตัวหนึ่งให้มันแบบสมเรท 4-5 ดาวมาเฉลี่ยฝั่งนี้ได้ไหม ฮะ 4-5 ดาวนี่ทำช้ำเลยนะ 10กว่าใบนี่แบบลุ้น2ตัวเลยนะ สักตัวยังไม่เห็นเงาอย่าว่าแต่ซ้ำเลย นะ จะถึง70ใบละจะถึง70ใบละอีกนิดนึง อีกนิดนึง กาชาเกมอะไรที่ไม่ต้องลุ้นวะ เพราะว่ามันไม่เคยออกไงลิสแสงมาบ่อยไปปะการได้ลิสแสง4ดาว2ตัว ในไม่กี่สิบโลเนี่ยมันยากนะเว้ย ถ้าแบบลิสแสงแล้วลิสแสงคือถ้า4ดาวแสงอย่างเดียวมันโอเคเว้ยมันเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเกิด แสงกับแสงแบบติดกันอ่ะมันยากนะเว้ย มา นี่นะฮะ 18/10 นะแปลว่าถ้าครบ20ก็คือ2การันตี นะ ไปลุ้นทีละใบลุ้นทีละใบอันนี้ 4-5 ดาวนะฮะ2ใบเท่านั้นไม่ออกครับอีกใบหนึ่ง นะฟ้าม่วงหน่อยดิ ฟ้าม่วงหน่อย ไม่มาว่ะ กดไปหลายใบมาก อะไรวะ อ๋อต้องไปกดที่ไมเลทเหรอ นี่ ดูนะฮะแสงมืด2ใบโอ้ย โอ้ย โอ้ยมันต้องมาเดฟ้ามันผ่าก็วันนี้แหละวะ กูขอไม่ซ้ำพอออกอะไรก็ได้อะไรก็ได้นอนค้างก็เอาโอเคป่ะ ไม่ซ้ำอ่ะไม่ซ้ำ
You better buckle under before I make you walk the plank.
ไม่ซ้ำ ป่ะ ไม่ซ้ำ โอเค โอ้คือต้องการไม่ซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมเอามาแบบ เหมือนกับว่าพอสักทีเหอะ กูซ้ำมาก่อนคลิปนี้คือ4ตัวติดนี่คือตัวแฟรี่แสงคือ5ตัวติดนะเว้ยอันนี้เหมือนมาล้างคำสาป พี่เขามาล้างคำสาปให้ผมแล้ววะ แต่เหมือนตกเมตา <laughs> ใช่ไหมคุณว่ามันเคยโหดอยู่ช่วงหนึ่งแบบสั้นๆเลยแบบ แล้วมันก็หายไปเลยอ่ะไม่มีใครเล่นแล้วอ่ะ ทำไมวะ อันนั้นนั่นน่ะดิทำไมวะ อ๋อเอ๊ะเขาไม่มีลบบัฟเหรอ Attack two time apply block อ๋อใช้สามมานาติดปีกแดงเนี่ยเหรอ น่าสนใจ อะ ก็คือใช้ skill นี้ติด อมตะแล้วพอวิ่งไปฟาด ให้มันใช้ auto skill นี้เองเรามีอมตะอยู่จะใช้ skill นี้เองอีกทีนึงอมตะใหม่อย่างเงี้ยเหรอ โอ้5 วิ not bad แต่มันเลเวล1ต้องไปดูในสมุดดีๆอีกทีหนึ่ง ไม่เป็นไร ไม่ซ้ำขอแค่ไม่ซ้ำพอ ขอแค่ไม่ซ้ำพอขอบคุณมากครับคอมดูอาร์ต ขอแค่ไม่ซ้ำพอผมไม่ได้ขออะไรเยอะเลยไม่ต้อง meta ให้กูก็ได้ คือตอนแล้วนี่ขอแต่ meta นะขอเคียว
It's the time of reckoning.
อะไรอะ อาร์คแสง อ้าวชิป ทันไหม วิทันเหลือ13วัน อันแน่ อันแน่ เอ้นี่รู้สึกจะเป็นครั้งที่2แล้วที่ผมได้แสงมืดตัวตู้ที่ได้ artifact เหมือนก่อนหน้านี้มีเหมือนก่อนหน้านี้มีตัวหนึ่ง ตัวอะไรวะวามืดปะหรือ ตัวอะไรจำไม่ได้แล้วผมได้มาแล้วแบบมีตู้เข้าพอดีแล้วแบบตู้มันจะออกหรือวันคืนสุดท้ายเลยนี่แหละ นี่เหลือตั้ง13วันนะเดี๋ยวค่อยมากดก็ได้ มาลุ้นนี่ดีกว่าสรุป ไม่ซ้ำ3ตัวติดวันนี้จะเป็นบุญมากคือตอนนี้แสงมืดใน ID ผมมีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งได้นะ ไหน เนี่ย ถ้าแสงจะมีเยอะหน่อย คือที่เห็นว่าแบบเอ๊ะแสงดูเกินครึ่งนะอะไรเงี้ยคือไม่ต้องตกใจฮะถ้าแสงมีเยอะครับ ธาตุมืดผมไม่ค่อยได้ครับเห็นไหมธาตุมืดนี่แบบหาย ดูดิแถวนี้เกือบเต็มใช่ไหมแต่แถวนี้หายเกือบทั้งแถวอะแถวนี้ก็หายครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครึ่งครึ่ง แต่ว่าไปอยู่ธาตุแสงซะเยอะ ก็คือตีว่าแบบประมาณ 50% ไม่ได้นับนะมองคร่าวๆ แต่แบบการที่ซ้ำ5ตัวติดแม่งไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะ ตอนนี้มีการล้างซวยไปแล้วเพราะฉะนั้น เราจะไม่ซ้ำ เราจะไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำไปเรื่อยๆสักวันเราก็จะได้เคียวมืดสักวันเราก็จะได้เงือกมืด
Darkness can't shade my eyes.
อะไรวะ โอเคไม่ซ้ำเสือมืด ก็ได้อยู่ ไม่ซ้ำใช่ไหมวะใช่ดิผมไม่มีเสือมืด นี่ไงไม่มี เสียวเสียว ตอนนี้หลอน รับเลยครับโอ้ว้าว3ตัวว่ะวันนี้3ตัว เฮ้ยได้มาใหม่มันก็ต้อง สักหน่อยหรือเปล่า เฮ้ย แล้วคืออาร์คแสงอะผมจำได้ว่าแพทนี้แม่งโอเคเลยนะ โหดอยู่นะ นี่ Decrease Keyless แต่ต้องกด Artifact หนักๆเลยเหรอวะอย่างเงี้ย อ๋อไม่เอาแค่ประมาณ Awake 9ขึ้นไป Remove all harmful effect มี cooldown ไหมนะ เออว่ะ เอาเว9ก็แทบไม่ต่างนะมันต่างกันนิดเดียวเอง เออเฮ้ยแปลกแปลกคือปกติ15นี่มันจะแบบ รู้สึกดีแบบเห็นรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้นเยอะ อันนี้มันดูแล้วแบบเอ๊ะมันแค่ 20% เองเหรอ ก็จะมีเรื่อง stat เนาะที่หายไป180 350ก็หายไปเยอะเยอะอยู่นะหายไปเกือบประมาณสัก30เกือบ 30% ได้ไหม ได้อยู่ประมาณ30 25-30% แต่ว่าที่ damage taken หายไปแค่ 20% เองเหรอ โอเคนะได้อาร์คแสงมาโอเคเลย ตามนี้เดี๋ยวมาดู skill ของ ตัวที่ผมได้มาวันนี้นะฮะ Captain นี่ไง5วิมันคือขั้น1ขั้นสุดท้าย8วิ ถ้า8วิก็พอได้นะ เพราะมันจะมาซ้ำกับอีนี่อีกทีหนึ่งมันจะไม่ใช่แค่8วิละ เพราะว่ามันจะใช้ Pirate Strike ถ้ามีอมตะใช่ปะ อันนี้คือแปะปุ๊บได้อมตะ แล้วก็มาฟันชึบชึบชึบ ชึบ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 เสร็จใช้ skill Pirate Strike ใหม่ได้อมตะใหม่ เออ จริงๆใช้แค่ skill 1ปะ คือใช้ skill 1แล้วก็สับตัวไม่มันใช้ skill 2เองแล้วก็กลับมา skill 1ใช้ใหม่ก็ได้อมตะใหม่แล้วเดี๋ยวมันใช้แล้วเดี๋ยวพอ cooldown กลับมา30วิก็ skill 2เองเปล่าวะ ไม่แน่ใจแฮะไม่แน่ใจว่าต้องแบบ skill 2หรือ skill 1เป็นหลัก skill แรงอะเนี่ย5ฮิต199ก็คือเกือบเกือบพัน damage เลยนะ พัน damage ที่มี def down ด้วยเว้ย โอ้เอาเรื่อง แรงแรงแรง วันก่อนมีคนใน Open Chat ถามนะว่า สลัดแสงใช้ได้ไหมผมได้มาแล้วนะ ก็บอกเลยว่าได้แล้วกันนะ เพราะว่าผมได้ครับถ้าผมไม่ได้ผมจะบอกว่า กลางๆแล้วกัน <laughs> ตัวที่มีมันคือตัวที่ดีป่ะตัวที่ไม่มีมันก็คือตัวที่ไม่ดีหรือเปล่าเออ โอ้ ใช่ไหม เสือพี่เสือ เมื่อพลังงานถึง5พลังงานได้จากอะไรนะ Attack Speed ให้เดิน Target Decrease cooldown of last night ambush ก็คือตัวนี้ โจมตีตัวที่ attack สูงที่สุด ผมจำไม่ได้นะว่าตัวไหนมันไปคู่ตัวไหนเนี่ย อันนี้ Max HP Max HP เสือไฟกับเสือมืดเหรอ เสือไฟเสือมืดเสือน้ำเสือลมมันจะตีตัวเดียวกันไง แต่ว่าถ้าได้แสงจะดีกว่า มันจะไปสามเสือได้ ลุงไปลุมกระซวก ก็แล้วแต่วิธีเล่นเนาะ Res down Def down Attack speed Based on attack speed 2 times ตี2ฮิต ตี2ฮิต <coughs> แล้วเก็บพลังงานยังไงนะ Upon receive harmful effect เมื่อโดน debuff เหรอ ทำไมมันได้ยากจังอะ เหรอ เมื่อโดน debuff เลยเหรอ คือโดน debuff มันจะตายห่าซะก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ว่าเล่นยังไง Receive immunity อย่างเงี้ยดูง่ายกว่าป่ะ Receive อันนี้แปะ debuff แต่อันนี้คือโดน debuff อะ เสือก็คือเสือบอกจริงๆ คือเสือก็คือเสือ ความโหดคือมันการโจมตีแบบที่รุนแรงและรวดเร็ว นะ อีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะ อาร์คแสงอะ อาร์คแสง อ๋อ ผมดูในนี้เลยก็ได้นี่ อาร์คแสง อาร์คแสงรู้สึกที่มันโหดมันเพราะว่าอะไรนะ อันนี้ปะ เคาน์เตอร์ ถ้าเคาน์เตอร์เราเป็น Team Member Attack with Critical Hit use Strike Sword 1 ครั้ง Strike Sword คือ Strike Sword คือ อ๋อ ไม่ใช่ Strike อ่านผิดครับ Heavenly Heaven Sword นะ Apply Depth ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ต้องโดนตี Critical เหรอ ด้วย Critical Hit อ๋อ มันพอเป็นโดนตีด้วย Critical มันเลยไม่ได้เคาน์เตอร์บ่อย Decrease skill cooldown 2วิด้วย แต่ตัวมันเองมี cooldown 3วิ stun ด้วย น่าเล่นอ่ะ พูดจริงๆ เท่ขนาดนี้ ไม่น่าเล่นยังไงไหววะ คือร่างนี้ผมไม่ซื้อด้วยนะ ผมชอบอันนี้ ผมชอบร่างเนี้ย ไม่ใช่ร่างนี้ดิ ร่างนี้ ดูดิ อลัง พระเอกอะ พระเอก คุณรู้จักไหม you know พระเอก you know Do you know พระเอก ไปเดี๋ยวแฟกค่อยมาคลิปหน้า ไว้เจอกันขอบคุณนะครับที่เข้ารับชมก็เป็นกาชา 2 การันตีแสงมืดที่เราได้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แล้วก็แก้คำสาปไอตัวซ้ำซ้อนบ้าบอเยอะแยะ โอ้โห ไว้เจอกันฝันดี ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ บ๊ายบาย